สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้ง ในคลิปนี้ก็ทำลวกๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมรีบจริงๆก็คือผมรีบดู Godzilla Planet Eater แล้วก็รีบอัดเสียงทันทีครับเพราะว่ามันรู้สึกอัดอั้น อัดอั้นใจมากรู้สึกหงุดหงิดด้วยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะมารีวิวเละแต่ยังไม่ spoil spoil ผมทำอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปวิเคราะห์ spoil นะครับ แต่คลิปเนี้ยผมขอบ่นถึงความรู้สึกหลังดู Godzilla Planet Eater นะครับก็คือไอ้ภาคเนี้ย เรื่องราวมันก็ต่อจากสองภาคที่แล้วแหละก็คือ Mecha Godzilla City ก็ล่มสลายไปนะครับ Godzilla ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ความหวังหมดสิ้นนะครับสุดท้ายก็ไปหวังพึ่งพระเจ้าของเผ่าเอ็กซีฟนั่นก็คือไส้เดือนอวกาศคิง Ghidorah แล้วเกิดการต่อสู้กัน ก็เรื่องราวก็จะประมาณนี้ และ เรามาบ่นกันนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ผม ทั้งชอบและเกลียดในเวลาเดียวกันนะครับนี่จะยังไม่ spoil นะคือแบบที่ผมชอบคืออะไรไหม เพราะว่ามันเอาประเด็น หลักสากลของจักรวาลมาเล่าอ่ะซึ่งผมเคยอ่านหนังสือแนวนี้มาก่อนไงคือหนังเนี่ยมันไม่ใช่หนัง Godzilla มันคือการเอา พระคัมภีร์บวกพระไตรปิฎกบวกหนังสือปรัชญาเอามายัดใส่ในหนัง Godzilla แล้ว ผมดันอินไงแต่ผมไม่สนุกด้วยเว้ย คือเขาเล่าประเด็นแบบโอ้โหปรัชญาสุดยิ่งใหญ่มากแต่เขาเล่าไม่กลมกล่อมอ่ะแล้วก็ไม่สนุกเลยอ่ะ อย่างไอ้สองภาคที่แล้วอ่ะผมสนุกแต่ไม่อินแต่ภาคนี้ผมอินแต่ไม่สนุก งงไหม ก็คือเขายัดแบบโอ้โหประเด็นสังธรรมจักรวาลมาในรูปแบบของหนัง Godzilla ไงมีลัทธิข้างศาสนาเอ่ยนะครับวัฏจักรชีวิตกงกรรมกงเกวียนความเกลียดชังความอาฆาตแค้น คือง่ายนี่คือหนัง Godzilla สไตล์แบบปรัชญา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งผมก็ไม่ได้เกลียดหนังปรัชญาผมชอบด้วยผมชอบหนังง่าย หนังผมชอบสุดก็คือ ทู เทาซัน วัน Space Odyssey ไอ้นั่นหนังปรัชญาเต็มรูปแบบแต่ผมชอบแนวทางของ สองพันหนึ่ง มากกว่าไงอันนี้มัน Godzilla แล้วเขาเล่าแบบ ยังไงอ่ะ ในส่วนในเรื่องขอข้ามไปก่อนกันเดี๋ยวไว้ spoil ในคลิปหน้าในส่วนของตัวละคร ก็ เราก็จะเห็นธาตุแท้ของตัวละครอย่างเมลฟิสนะครับ ซึ่ง ซึ่งเรื่องที่บอกไปหนังเนี่ยมันเน้นแบบอะไรประเด็นเกี่ยวกับพระเจ้ามากเกินไปเอาจริงนะคือจริงๆคือในเรื่องอ่ะก็เข้าใจเดี๋ยวว่าเฮ้ย ความหวังจบสิ้นเราหวังพึ่งพระเจ้าแต่เวลาเราทำหนังหรือมีหนังภาพยนตร์เนี่ยอะไรก็ตามที่เราย้ำมากๆเนี่ยมันจะดูเหมือนน้ำท่วมทุ่งอ่ะคือแบบเอะอะอะไรก็พระเจ้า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 รู้สึกมันดูหงุดหงิดแหละเหมือนกับภาคแรกไปเลยที่ฮารุโอะมันย้ำประเด็นว่าความเป็นมนุษยชาติอะไรแบบนั้นนะครับถ้าย้ำมากๆอ่ะมันจะดูน่ารำคาญ ซึ่งพระเจ้าในภาคสามนี่ก็ไม่ต่างกันนะครับ แน่นอนว่าตัวละครผมชอบสุดก็ยังคงเป็นนกแฝดอยู่ดีนะ ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาฉากต่อสู้นี่ผมก็ไม่ชอบเลยนะครับ ตอนแรกที่โปรโมทมาโอ้โหคิง Ghidorah ยาว ยี่สิบ กิโลเมตร เป็นไส้เดือนตัวยาวเนี่ย โอ้โหสู้กับก็อตสามร้อยเมตร มันต้องดู epic มาก แต่สุดท้ายอะไรวะเนี่ย <laughs> คือมันมันฉากสู้มันแบบมันแค่นี้จริงๆอ่ะ คือเผลอๆมันแย่กว่า City on the Edge of Battle อีกนะที่ Godzilla ปะทะเมืองเนี่ย อันนี้มันดูแบบโอ้โห ความสนุกก็แทบไม่มีเลยอ่ะ จริงอยู่ว่าไอ้ Ghidorah วัชนีแม่งโกงชิบหายนะครับ แต่ความโกงของมันเนี่ยก็มี limit เหมือนกันนะครับ แต่ไอความ limit ของมันเนี่ยแม่งก็เหมือนหนัง Invasion of Astro Monster เป๊ะเลยนะครับ แล้วก็เรื่องฉากหักมุมมีไหม มี แต่มีอยู่ฉากนึงไอความหักมุมของมันเนี่ย ผมรู้สึกตลกมากว่า ฮะ แค่นี้มันยังต้องหักมุมอีกเหรอวะ <laughs> มันจะมีตัวละครหนึ่งอ่ะสองคนน่ะที่มันหักมุมอ่ะ แล้วประมาณว่าแค่นี้ต้องหักมุมอีกเหรอวะ ตัวแอนิเมชันก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้การเคลื่อนไหวของก็อตจะดู อึดอัดติดเกียร์ขัดเหมือนกับภาคก่อนนะครับ และส่วนผมเกลียดที่สุดเลยคือตอนจบ ไอ้ส่วนตอนจบเนี่ยเดี๋ยวผมจะไว้พูดในบ่นๆในอีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่ตอนจบไปแล้วผมไม่ชอบมากเพราะที่บอกไป คนเขียนหรือคนคิดคอนเซปต์เนี่ยเขาเอาประเด็นเกี่ยวกับปรัชญาหลักสัจธรรมของจักรวาลนะครับ แล้วเขาไม่ได้ปรุงแต่งหรือไม่ได้ดัดแปลงเลย ดังนั้นมันจึงเป็นความจบแบบเหมือน realism อะ เออ realism มันดูดีนะ เอ้ย เออ มันคือความจริงไงแบบความจริงมันใช่โหดร้าย แต่รู้สึกว่ามัน มันไม่เข้าอะ รู้สึกมันแบบมันยังไม่ มันทำให้เรารู้สึกแบบเอ้ย มันดูสมเหตุสมผลแล้วจบแบบนี้ อันนี้เหมือนแบบอะไรมันกึ่งกึ่ง ยัดเยียดมาให้จบแบบเนี้ย และสุดท้ายเราก็แทบไม่ได้อะไรจากหนังเรื่องนี้เลยไง คือแบบมันไงอะอย่างภาคก่อนเนี่ยเออมีมีความสนุกมีความสนุกเออตัวละครค้นพบ เขาเรียกอะไรเส้นทางของตัวเองเออนะครับ แต่ในภาคเนี่ย ตัวละครมันก็ยังคงหมกมุ่นอยู่กับจุดจุดหนึ่งอยู่เหมือนเดิมอะ และสุดท้ายก็นำมาสู่ฉากจบแบบเนี้ย ซึ่งอะไรผมเกลียดมากเลยอะคือแบบ เออ คือเพื่อง่ายข้อดีคือหนังมีความปรัชญาเออผมชอบปรัชญาแนวหนังอยู่แล้ว แต่มันใส่ออกมาไม่กลมกล่อมแล้วมันไม่เข้ากับตัวโทนเลยอะ แล้วผมงงมากคือไดยินว่าเขาทำ Godzilla อนิเมะมาเพื่อหวังจะขายกลุ่มผู้ชมมากขึ้น เขาจะขายใครวะ ส่วนปรัชญาก็ยังเล่าไม่สนุกฉากแอคชั่นก็ แย่คือฉากต่อสู้ไม่สนุกเลยเผลอๆดูก็อตโชวะยังดูเพลินตามันเทิงกว่าอีกอะ สรุปเลยก็คือ ภาคนี้ผมทั้งชอบและเกลียดมาก และเทียบระหว่างไอ้สามภาคเนี่ยผมชอบภาคไหนสุด ภาคนี้บ๊วยสุดเลยครับลองมาก็ภาคแรกภาคสองชอบสุดถึงแม้ ผมก็ยังไม่ชอบภาคสองเท่าไหร่นะ คือเพื่อง่ายซีรีส์ของอนิเมะ Netflix เนี่ยค่อนข้างน่าผิดหวังพอสมควรเลยนะ คือกลายเป็นว่าแทนที่จะดึงดูดกลุ่มผู้ชมมันกลับกลายเป็นยิ่งคนยิ่งหลีกเลี่ยงเลยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่หนัง Godzilla ที่เราจะมาดูซ้ำได้อะ ดังนั้น Godzilla Planet Eater ผมขอให้ที่ สี่ คือกลางๆอ่ะคือแบบ มีส่วนที่ชอบ แต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางเกลียด จริงๆอยากให้ดีด้วยซ้ำ แต่น้อยผมให้ C เพราะมันยังเป็นหนัง Godzilla อยู่ไง อย่างน้อยมันก็ไม่ได้แบบ ปัญญาอ่อนเหมือนกับเวอร์ชันโชวะในภาคไอ All Monster Attack อะ แต่ว่าถ้ามันเปลี่ยนตอนจบได้อะ ให้มันดีกว่านี้ผมจะโอ้โหยกให้มัน B เลยก็ได้นะ แต่นี่คือแบบอะไรอะ เป็นอนิเมะอะช่วยให้ความหวังคนดูบ้างดีอะไรแบบนั้นนะครับ ก็จบแล้วสำหรับการ พูดคุยความรู้สึกหลังดูนะครับไม่ถึงกับการรีวิวหรอก นี่เรามาบ่นบ่นแหลกลานเลยนะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นการ ไม่ถึงกับเล่าหนังทั้งเรื่อง แต่เป็นการบ่นเหมือนกันแต่บ่นเป็นแบบ spoil นะครับว่าตรงนี้ชอบไม่ชอบยังไงนะครับ ก็ติดตามได้ Art Talkative ก็ทำทั้ง Godzilla เอยรูบี้เอย Pacific Rim เอยโดราเอมอนพีเตอร์ ก็ติดตามได้ผมมี donate ด้วยด้วยใครมาสนับสนุนก็มาสนับสนุนได้ช่องทางด้านล่าง ผมมี Facebook Fanpage ส่วนตัว ถ้าเกิดใครถามอะไรมาถามในเฟซได้ในทูบัตไม่สตอบเท่าไหร่สำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ